เอ้า ทุกวันนี้มึงเป็นอะไรยานมึงเป็นไบโพล่าบ่ฮะ หรือผีอาหารจะออกประสาทมึงอ่ะ คือ พรุ่ง วันนี้พูดอีกแบบหนึ่ง พรุ่งนี้มึงพูดอีกแบบหนึ่ง มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมากไหม คือ สวัสดีคุณแหม่มครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมคุณแอลสวัสดีครับผม อันนี้ขอผม ในมุมมองของผมที่รู้จัก อียานมานาน หนึ่งคือ มันไม่เคยคิด จริงๆแล้วมันไม่เคยคิดว่าจะมีคนไปถึงบ้านมัน อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะ มันไม่เคยคิดว่าจะมีคนไปถึงบ้านมันเพราะอะไรรู้ไหม เวลามันลงชื่อที่อยู่บ้านเลขที่น่ะ มันไปลงบ้านเลขที่ที่อื่นถ้าไปมันจะไม่เจอ ถ้าไปมันจะไม่เจอมันจะเป็นบ้านเลขที่อีกบ้านหนึ่ง มันก็คงคิดว่าเวลาคนมาหามันคงหาไม่เจอยังไงยังไงก็หากูไม่เจอหรอก นี่ปัญหาหนึ่งนะ ที่มันตกใจมันคิดว่า คงไม่มีใครมาหากูเจอหรอกกูจะด่าใครก็ได้กูจะพูดอะไรใครก็ได้กูวิพากษ์วิจารณ์กูจะหาอยู่หากินเนี่ยไปจนกว่า YouTube จะตายหาดับแนวเนี่ย สองคือมึงแบไตไง มึงแบไตไงว่าที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมึงคิดว่าไม่มีใครมีใช่ไหมไม่มีใครได้ จากนั้นเขาก็ไปขอมาไงได้มาไง ได้มามึงก็มาออกมาแหกปากไง ออกมาแหกปากว่าเอ้ยหมายยายสมควรไปถึงบ้านแล้วเป็นไงเจออีกรัวๆเลยทีเนี้ย <laughs> มึงก็จัดไป แต่ของยายนี่2 ใบนะของยาย2ของยาย2ของน้าต่ายนะ เดี๋ยวจัดให้ของน้าต่ายนะสอเสือไปอีกแล้ว นอทอไปอีกแล้ว เป็นไงล่ะ มึงระเบิดเถิดเทิงอีกคนนึงน่ะอยู่เมืองใหญ่น่ะ <laughs> ระเบิดเถิดเทิง6 ใบ 7 ใบนะ จันสีจะเอาเขาด้วยไหมล่ะอีกใบนึงก็เป็น8 ใบนะ สนุกสนานน่ะแม่จัดไปสัก8 ใบไป ของกูเจ๋งนี่กูบอกไปเลยนะ มึงมีหลักฐานไหมล่ะ มึงมีหลักฐานไหมล่ะว่ากูเจ๋งดูดบุหรี่ไฟฟ้าน่ะ มึงไม่มีหลักฐานนี่ มึงไม่มีหลักฐานมึงไปกล่าวหาเขาเลยลอยๆเขาเสียหายแล้วเขาจะเป็นเด็กอยู่นั่นน่ะ พ่อแม่เขาต้องรักษาสิทธิ์เขาอีกนะ อยู่ดีๆมึงไปอ้าวมึงไปว่าลูกเขาดูดบุหรี่เหรอทั้งๆที่ไม่ได้ดูดมีหลักฐานไหมล่ะอยากจะด่าใครก็ด่าเหรอ อยากจะพูดอะไรก็พูดเหรอ ว้ายบ้านี่เขาก็ไปรักษาสิทธิ์มึงก็จัดไป ใบละ10 ปีหรือเปล่าไม่รู้นะกูก็ไม่เก่งเรื่องกฎหมายเลยนะ เออ มึงจัดไปเลยมึงนี่ ของมึงน่ะ เท่าที่กูนับนะ7 ใบ แต่ถ้าจันสีจะเอาด้วยก็8แหละ เป็นไงล่ะ อันนี้ไม่ได้รังแก รักษาสิทธิ์ ไม่รู้ว่ามึงจะหัวหยองไม่หยองกูไม่รู้นะ คนอยู่ต่างประเทศก็จับไปอีกใบหนึ่งแหละ เป็นไดล่ะเป็นไดล่ะมึง โอ้ยมึงจะฝ่าวตายง่ายเด้อมึงจะฝ่าวตายง่าย รู้สึกยังไงบ้างล่ะ เป็นไดล่ะลูกนอกไส้นี่ก็ นี่เท่าที่เห็นนี่4 ใบนะ แต่บักไหลนี่ก็2นะบักไหลได้ดาวอังคารนะ เราทานเด้อ แล้วก็อีก2อีกโอ้ย
โอ้ยผ่านเงินนี้จ้างทนายรวยตายมาเลย
อ้าว จ้างทนายก็เท่าไหร่อ่ะ35,000 35,000ถ้าจ้าง2 คดีถ้า2 คดีก็30,000 70,000 70,000นะ4 คดีถ้า4 คดีมึงจ้างไปเลย7 2 14แหละบัดนี้ครับ140,000มึงจ้างจ่ายทนายไปเลย140,000ขาดโตไปเลย <laughs> อ้าว35,000เลยครับขาดทนายน่ะ คดีหมิ่นคดี อะไรเนี่ยประมาณนี้35,000หรือ40,000ประมาณนี้แหละ มึงขายไปมึงขายไป นุกนานนุกนาน <laughs> แล้วทีนี้แม่มึงอ่ะ7-8 ใบเอาคูณเบิ้งค่าทนายเหรอ35,000ไปหาไป ปุ่นไปปรึกษาทนายต่อไปย่าน ไปมึงไปเลย มึงไปหามึงไปปรึกษาทนายไป มึงตั้งโอ้ยให้มันตั้งใจ มึงเอาเลย กูเชียร์มึงนะยานมึงวันละ20 คลิปไปเลย มึงเอาวันละ20 คลิปมายาน มึงจะต้องหาเงินจ้างทนายนะมึง บ่รู้กันแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะ